สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพ้อกับข่าวพยากรณ์อากาศ
อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนกับ
สวัสดีจ้า มาพ้อกันอีกแล้วเด้อจ้ากับพยากรณ์อากาศบริเวณภาคอีสานของเฮาจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน พยากรณ์อากาศประจำวันพฤหัสบดีที่ 18 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2564 จ้า สำหรับพยากรณ์อากาศภาคอีสานของเฮามื้อนี้สิเป็นจั่งใด เฮามาติดตามกันในช่วงต่อไปเลยจ้า ลำดับแรกเรามาเริ่มต้นกันที่แผนที่ความกดอากาศระดับผิวพื้นบ่ายมื้อนี้เด้อค่ะ เราพบว่ายังคงมีความกดอากาศสูงหรือว่าอากาศเย็นปกคลุมบริเวณภาคอีสานของเราอยู่ เฮ็ดให้ภาคอีสานมีอากาศเย็นถึงหนาวในยามมื้อเช้าเด้อจ้า อุณหภูมิสิลดลงอีก 1-3 องศาเซลเซียสจ้า และช่วงนี้ก็มีลมแรง ความเร็วลมอยู่ที่ 15 ฮอด 35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงจ้า เป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือจ้า มาต่อกันที่ภาพถ่ายดาวเทียมเด้อจ้า ดาวเทียมในตอนบ่ายนี้ตรวจพบกลุ่มเมฆเพียงเล็กน้อยที่ปกคลุมบริเวณภาคอีสานของเฮา เฮ็ดให้ในช่วงบ่ายยังคงมีแดดจัดอยู่ พยากรณ์อากาศ 24 ชั่วโมงเด้อจ้า ภาคอีสานของเฮาสิมีอากาศเย็นถึงหนาวในตอนเช้ากับมีลมแรง อุณหภูมิสิลดลงอีก 1-3 องศาเซลเซียสค่ะ อุณหภูมิสูงสุดสิอยู่ที่ 29 ฮอด 32 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดมื้ออื่นเช้าสิอยู่ที่ 14 ฮอด 18 องศาเซลเซียสจ้า และอุณหภูมิบริเวณยอดภูสิอยู่ในเกณฑ์อากาศหนาว หนาวจัดอยู่ที่ 7 ฮอด 12 องศาเซลเซียสจ้า พยากรณ์บริเวณภาคอีสานตอนบนของเฮาเนาะจ้า มื้ออื่นเช้าสิมีอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่จังหวัดสกลนครและนครพนมค่ะ ประมาณ 14 เซลเซียสจ้า คาดหมายการสะสมฝุ่น PM 2.5 ในช่วงนี้เด้อจ้า สำหรับมื้อนี้ก็ยังมีการสะสมของฝุ่น PM 2.5 เพียงเล็กน้อย และคาดว่ามื้ออื่นมื้อฮื้อ 2-3 มื้อนี้เด้อค่ะ วันที่ 19 20 21 สิมีการสะสมเพิ่มขึ้นเด้อจ้า แต่ก็ยังอยู่ในขั้นน้อยอยู่ อยู่ในเกณฑ์สีเขียวเด้อจ้า สรุปพยากรณ์อากาศบริเวณภาค ยังอยู่ในเกณฑ์อากาศเย็นถึงหนาวยามมื้อเช้า แล้วก็มีลมแรง อุณหภูมิจะลดลงอีก 1-3 องศาเซลเซียสนะคะ ให้พ่อแม่พี่น้องก็ดูแลสุขภาพกันนำเด้อ แล้วก็ในช่วงนี้ก็ซอยกันเนาะค่ะ ลดการเผาไหม้ลง จะได้ลดการสะสมฝุ่น PM 2.5 ขอบคุณหลายๆที่ติดตามพยากรณ์อากาศภาคอีสานของเฮาจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนจ้า สำหรับพยากรณ์มื้ออื่นสิเป็นจั่งใดขอให้ติดตามและอัปเดต สำหรับมื้อนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีจ้า
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน